ในภารกิจนะคะเปิดโอกาสให้น้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาชอบไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ด้วย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ค่ะมีผลดีกับเด็กยังไงเหรอคะ
อืมถ้าต้องบอกว่าถ้าได้เรียนในสิ่งที่ชอบแล้วยังเห็นภาพอนาคตของตัวเองในฝันเนี่ย
ในฝัน
ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเอาไปใช้จริงได้เนี่ยมันจะเป็นแรงจูงใจชั้นเยี่ยมเลยค่ะพี่ซอฟ
เอาไปใช้จริงได้ อ๋อ
อ่า
ยิ่งไม่ใช่เป็นแรงจูงใจหรือเป้าหมายที่แบบว่าจะเรียนจบอย่างเดียวด้วยนะคะเป็นเป้าหมายที่แบบฉันได้ใช้แน่ๆเลยในชีวิตจริงเนี่ยมันยิ่งแบบตื่นเต้นกว่าเดิมไหมคะพี่ส้ม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะมันยิ่งอยากจะรู้อยากจะปรับเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนี้จะยังไงนะคะมันจะสนุกกับการที่เราได้เรียน
อืม
สนุกเรียน
สนุกเรียน Active Learning
อ่า <laughs> เอ๊ะชื่อรายการเรานะคะ
<laughs> รายการของเรา <laughs> ถามถึงแบบนี้แล้วเนี่ยพี่ส้มในฐานะที่เป็นคุณครูเคยมีประสบการณ์ไหมคะที่เด็กๆมาถามว่าครูคะวิชานี้เนี่ยเราจะเรียนไปทำไมทำไมเราถึงต้องเรียนวิชานี้เหรอคะคุณครู
<laughs> ค่ะ บ่อยมาก
บ่อยมากแสดงว่ามี
<laughs> แต่ว่ามันเป็นต้องบอกว่าเป็นคำถามที่เด็กๆอ่ะเขาถามเป็นประจำเนาะแต่ว่ามันก็มีใน
อืม
part ที่เนื้อหาที่ครูส้มมาสอนเองแล้วก็เนื้อหาที่เขามาเล่าให้เราฟังว่าเอ๊ะเขาไม่เข้าใจว่ามันยากขนาดเนี้ยมันเอาไปใช้อะไรต่อได้บ้างในชีวิต
อ่านั่นสิคะ
อ่าใช่ไหมคะ
แล้วพี่ส้มตอบเด็กนักเรียนยังไงเหรอคะยกตัวอย่างก็ได้ค่ะ
โอเคยกตัวอย่างเลยเนาะอาจจะต้องแบบถามเขากลับก่อนว่าเขารู้สึกยังไงเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ชอบแค่หนึ่งเรื่องในทั้งหมดก็ได้เช่นสมมุติเขาเรียนเรื่องหลักภาษาใช่ไหมคะเขาอาจจะไม่ชอบการท่องจำอะไรเยอะๆหรือว่าอันที่ต้องแบบว่าไปท่องจำเยอะๆต้องเขียนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตัวเนื้อในจริงๆเขาชอบการสื่อสารอะไรเงี้ยอ่ะใช่ใช่ดังนั้นเราต้องแยกให้ออกว่าเขาไม่ชอบอะไรกันแน่ในกระบวนการที่เราออกแบบอะค่ะ
เขาชอบ conversation เอ้ย อืม ค่ะ
หรือว่าเขามีทักษะพื้นฐานอยู่แล้วแล้วเขาอยากจะ challenge ต่อไป อันนี้คุณครูก็ต้อง
อ๋อ
เคลียร์ให้ชัดกับเด็กค่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะสรุปรวมว่าเขาไม่สนใจเนื้อหานี้ซึ่งจริงๆเขาอาจจะมีทักษะอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยากต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ทีนี้เนี่ยซอฟมีตัวอย่างค่ะพี่ส้มซอฟเชื่อว่าเด็กๆหลายคนอาจจะเคยถามครูและเคยได้รับคำตอบแบบนี้นั่นก็คือ
ค่ะ อือฮึ
สมมุติวันนี้ซอฟถามพี่ส้มครูคะวิชานี้เนี่ยจะเรียนเราทำไมถึงต้องเรียนล่ะคะครูบอกว่ามันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคต
อ่า
ซึ่งหนูนึกไม่ออกเลยค่ะว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์กับหนูในอนาคตยังไงล่ะคะถ้าเด็กๆมีความคิดอย่างนี้ยค่ะคุณครูสามารถทำยังไงได้บ้างล่ะคะพี่ส้ม
<laughs> คำถามนี้ดีมากเพราะว่าเด็กๆต้องการความชัดเจนแล้วก็จับต้องได้คราวนี้พอพูดถึงเรื่องอนาคตนะคะถ้าเขาถามอย่างนี้แปลว่าเขายังไม่เห็นสองอย่าง
ค่ะ
หนึ่งภาพอนาคตของเขา ที่แท้จริงมันคืออะไร เช่นเขาอยากจะเป็นอะไรเหมือนที่เราคุยกันในเทปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ว่าการวางภาพในอนาคตอะค่ะมันต้องชัดเจนพอสมควรว่าเราอยากจะทำอะไรอันนี้อันดับแรก
อ๋อ ค่ะ
อันดับที่สองค่ะเด็กๆควรจะได้วาง learning pathway ของตัวเอง
อื
learning pathway หมายถึงแบบ
ม
เส้นทางในการเรียนรู้ของเขาเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น ถ้ามันขาด2อย่างเนี้ยเด็กๆจะนึกภาพไม่ออกว่าเรื่องที่ตัวเองเรียนหรือเรื่องที่เราจะเข้าไปเรียนเนี่ยมันมีผลกับชีวิตเรายังไง
อื
ดังนั้นผู้ปกครองคุณครูอาจจะต้องลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าพอลูกเราบ่นว่าเอ๊ะไม่รู้จะเรียนเรื่องนี้ทำไมหรือเรียนไปทำไมหรือเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
อาจจะต้องสังเกตว่าหนึ่งเขามีภาพเป้าหมายของตัวเองชัดไหมเขารู้จักตัวเองประมาณไหนแล้วอันที่สองเขามี
ค่ะ ค่ะ
learning pathway ไหมเพราะถ้าครูส้มชวนมองเนาะสมมติเรามีภาพเป้าหมายอย่างนี้เรามี learning pathway เส้นทางมาอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าระหว่างทางอะค่ะวิชาแต่ละวิชาพี่ซอฟมันจะไปสนับสนุนหรือว่าไปช่วยให้เป้าหมายเราสำเร็จได้เร็วขึ้นหรือว่าชัดเจนขึ้นยังไงบ้าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ส้มซอฟมีตัวอย่างนี่เล่าจากเรื่องตัวเองเลยแล้วกันซอฟว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะตอนเด็กๆเนี่ยซอฟเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์มาก
เอาเลยพี่ซอฟ ค่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะ
ถึงแม้ว่าเราจะได้คะแนนดีนั่นก็เป็นเพียงแค่ว่าเราตั้งใจเรียนเพื่อให้สอบได้ถูกไหมคะแต่ถ้าถามลึกๆไม่อยากเรียนเลขแล้วเรารู้สึกว่าเลขไม่มีประโยชน์กับชีวิตเราในอนาคต
ค่ะ อ่า
ซึ่งเด็กๆหลายคนอาจจะรู้สึกแบบนี้
ค่ะ
เราก็เลยอุ๊ยไปสายนิเทศไปเรียนอย่างอื่นมากมายจนกระทั่ง
อืม อือฮึ
คุณครูเนี่ยเคยบอกว่าคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่สำคัญเพราะจะได้ใช้ในอนาคตและมีประโยชน์
อือฮึ ค่ะ
แต่เราก็ไม่เห็นความจำเป็นในตอนนั้นนะคะจนกระทั่งเรา
อ่า
learning pathway ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเรียนจบมาใช้ชีวิตสู่โลกความเป็นจริงแล้วก็ตระหนักได้ว่าเออแฮะคณิตศาสตร์สำคัญ
<laughs> ใช่
แต่ว่าดิฉันก็เรียนจบมาแล้วแบบนี้เนี่ยคือเราควรจะรับมือยังไงดีคะกลายเป็นว่าคุณครูเคยบอกแล้วว่าทักษะนี้สำคัญแต่เราไม่ฟังเพราะเรารู้สึกว่าเรามี
อืม
pathway ตัวเองค่ะ
อืมอันนี้ดีเหมือนกันค่ะพี่ซอฟแปลว่าlearning pathway ของเราเนี่ย
ล้มเหลวใช่ไหมคะ
<laughs> มันน่าจะต้องมีการเขาเรียกอะไรรีวิวมันอยู่สม่ำเสมอ
อ๋อ
คือลองนึกถึงภาพว่าครูส้มอยากเป็นครูหรือพี่ซอฟอยากมีภาพเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วอย่างเงี้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องดูก็คือว่าเอ๊ะ สิ่งที่เราอยากเป็นหรือสิ่งที่เราอยากทำในอนาคตอ่ะมันต้องมีทักษะอะไรบ้างเช่นอ่ะถ้าเป็นครูคุณต้องมีทักษะการสื่อสาร
ค่ะ อืม ค่ะ
การออกแบบการวางแผนนะคะหรือว่าเนื้อหาที่คุณต้องเชี่ยวชาญหรือว่าทักษะเรื่องการเงินเรื่องใดๆสิ่ง
ค่ะ ค่ะ โหฟังดูนี่มันก็หลายทักษะมาก
ใช่ ใช่ถ้าดูแล้วอะค่ะถ้าเด็กๆเขามีภาพเป้าหมายชัด
ค่ะ
คือต้องมองว่า อะไรที่จะส่งเสริมสิ่งที่เราอยากจะมีเนี่ยภาพฝัน
อ๋อ
ดังนั้นมันก็จะช่วยเลือกสรรแล้วก็ช่วยสร้าง motivation ในสิ่งที่เรากำลังทำใช่
ค่ะอุ๊ยซอว่าอันนี้ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดนะคะกับเด็กๆในวัยเรียนอาจจะเป็นเรื่องของเช่นเราอยากไปเรียนต่อคณะไหนคณะไหนต้องสอบวิชาไหนต้องใช้ทักษะอะไรบ้างเพื่อสอบเข้าอาจจะคล้ายๆกันถูกไหมคะพี่ส้ม
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ใช่ใช่ ใช่อันนี้ในฝั่งของเรื่องการเรียนก็จะสามารถตอบโจทย์อย่างนี้ได้ครูแนะแนวจริงๆก็จะช่วยให้เราวางแผนในลักษณะแบบนี้เหมือนกันค่ะพี่ซอฟใช่
อ๋อ อืม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลที่น่าสนใจมากมายจากพี่ส้มนะคะต้องเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับรายการสนุกเรียน
ค่ะ ค่ะ
Active Learning กับพี่ส้มและซอฟได้ใหม่นะคะในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย